ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ หลังจากที่เราขึ้นไปบนผาตอมใจกินข้าวไข่เจียวในตำนานแล้ว แล้วก็มาขับรถดูน้ำตกเล่นกัน เดี๋ยวจบจากที่นี้เราจะลงออกจากเขาใหญ่แล้วนะครับ ไปหาที่เที่ยวในนครนายกกันต่อ
ลงทางไหนอะ
น่าจะบันไดป่ะ
เขาบอกว่านั่นคือทางลง
อ่าโอเค ทางลงน้ำตกสองร้อยเมตร
เดี๋ยวจะว่าถ่ายป้ายตรงนี้ เดี๋ยวค่อยขึ้นไป
โอเคครับ
มันเล่นมันได้จริง
อะไรนะคะ
ๆมันเล่นมันได้จริงๆ
ไม่เล่นไม่ได้ค่ะ ดูได้อย่างเดียว
หรอ
ลงไปตายอย่างเดียวน้อง
เหวนรก
เหวสุวัต
อ้าวไม่เหวนรกหรอ
อีกอันหนึ่งครับ อยู่ตรงทางเข้า อุทยานนะ
อ๋อ ถ่ายให้
โห น้ำเยอะมาก น่ากลัวมากเลยน้องดูดิ
ช้างของไป อืม
โห ดูดิ สวยเนาะ
มากเลยอ่ะ
สวยจังเลยครับ น้ำตกเหวสุวัตนะฮะ อันนี้เป็นวิวจากด้านบนเนาะ
ระวังนะ
สุดท้ายแล้วเราก็ อยากจะดูนะครับว่าด้านล่างเป็นอย่างไร นะ เรามาดูสิ เหนื่อยเปล่ารอนี้ได้นะ
ไม่
เอาละ โอ้โห บันไดก็เอาเรื่องอยู่นะครับ โอ้ ชันอยู่นะ โอ้ my god แค่นี้ก็น่าจะพอเห็นอะไรแล้วแหละน้อง
เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
เราดูจากบันไดแล้วเราดูจากข้างบนดีกว่าเนาะ
อีกสักหน่อยไหม
เอาไป
เดินมาแบบไม่ให้เกียรติบันไดเลยอะ
เจอบันไดถอยหนีเลย ก็นิดเดียวนะนี่ก็จะสุดแล้วนะน้อง
อืมก็ลงไปใกล้ขึ้นแล้วนะคะเพื่อเห็นทางน้ำตกแหมจะบันไดแค่นี้โมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเดินไปเดินก่อน
อ่าอ่าอ่า
ยี่สิบบันไดยี่สิบสองบันได
เออโอเค บันไดค่อนข้างชันนะครับ ใครเอาเด็กมาระมัดระวังด้วย มาแล้ว
ต้องเราต้องเดินทางลำบากนิดนึงเพราะว่าเราใส่รองเท้าเซลมาเพื่อจะได้แบบ
โอเค
เป็นเกียรติแก่รองเท้าเซล
ดูรองเท้าพี่ดิรองเท้าแฟชั่น เฮ้ย สวยน้อง
อืม นี่ไงจะได้ภาพกับเสื้อสวยๆ เดี๋ยวทำไมภาพระวังพื้นลื่นน่าเกลียดขนาดนั้น
ลื่นแบบว่าก้นจำเบาของจริง
มันน่าเกลียดไปหรือเปล่า
เท้าระวังลื่นนะครับ
แต่ว่าตรงนี้
ดูซิว่าคนลื่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ดูภาพแล้วน่าจะเป็น
ผู้หญิง ฮะ โอ้ สวยมาก สวยมากๆนะครับ โอ้ย สวยจริง ตอนนี้เรากลับขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายโกโปรข้างล่างอีกนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจะเขาใหญ่แล้วนะครับ ไปนั่งเล่นที่ คลองมะเดื่อนครนายกแล้วเพื่อกินอาหารเที่ยงกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางเข้ามันจะเละขนาดไหนนะคลองมะเดื่อ Let's go ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนตายายคลองมะเดื่อนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่ คลองมะเดื่อคลองหนึ่งแล้ว ก็เหมือนทุกที่ฮะ คือคลองมะเดื่อคลองหนึ่งมันค่อนข้างจะ commercial เกินไปนะครับ เราก็เลย หันหัวกลับออกมาที่สวนตายายนะครับ อยู่ต้นๆของคลองมะเดื่อเลย นี่นะฮะ ตอนนี้เรากำลังสั่งกะเพรากับไก่กระเทียมคุณยายอยู่เนาะ นี่ ให้ดูบรรยากาศครับ โคตรฟินเลยนะครับ น้ำใสไหลเย็น แล้วก็ คือบริเวณนี้มันค่อนข้างตื้นนะครับ เด็กเล็กเด็กโตเล่นได้หมดเลยนะ แค่แค่ระวังอย่างเดียวคือเวลานั่งห่วงยางแล้วระวังไหลไปตามน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเดินเล่นเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะ เพราะว่าตื้นมากนะครับ น้ำสูงมาตะตุ่มนิดเดียว ยอดจริงครับนะ ถ้าใครมาก็มาแวะอุดหนุน คุณยายได้นะครับ อัธยาศัยดีแล้วก็ข้าวของแกก็ไม่ได้ชาร์จราคาอะไรแพงมากด้วยทำกับข้าวอร่อยด้วยนะครับ รถเก๋งเข้าได้นะครับผม มอไซค์เข้าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้ทริปเราก็คง ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เป็นทริปเดิมที่เคยมากับน้องเต้ยนะครับ ขึ้นไปที่ ผาตอมใจแล้วก็กลับลงมานั่งที่คลองมะเดื่อนะครับ ทริปสั้นๆแต่ว่า มากี่ทีก็ไม่เบื่อจริงๆครับสุดยอดครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าฮะ วันนี้แฟนผม นั่งมอเตอร์ไซค์ดูแล้วอาการไม่มีเลยนะ เดี๋ยวทริปหน้าน่าจะไปเที่ยวหัวหินแก่งกระจานหรือว่าไปหาที่กางเต็นท์นอนกันนะครับ เดี๋ยว ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนคอยติดตามชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ